สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เกษตรกาฬสินธุ์ pa.d channel มื้อนี้มากับรถคู่ใจอีก <laughs> ออกมาตรงนาจ้า พามาดูความคืบหน้าเนาะ ผักไป ว่ามันเป็นจังไดแล้ว นี่ค่ะ อันนี้คือ อัน ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มหรือว่าถั่วนั่งนี่ ที่ปลูกไว้ เนี่ย มันจะเข้าเดือนที่สองแล้วนะเนี่ย มันกำลังออกผลผลิต จ้า นี่นี่ บักถั่วกำลังเป็นดอก ถั่วกำลังเป็นดอกเป็นหมากน้อย อืม เป็นเป็นดอกเป็นหมากน้อยแล้วก็มี เนี่ย <laughs> ศัตรูพืช เห็นว่าเนี่ยศัตรูพืชอัน เพี้ยตัวดำๆเพี้ยตัวดำๆเนี่ย ต้องฉีดพ่นไอ้นี่มันเนี่ย จุลินทรีย์น้ำจากข้าวใส่กับอัน ยาพาราเนาะนี่ มันถึงจะหายไป ไม่งั้นมันจะไม่หายไป <laughs> เพี้ย จะได้กินบ่เนาะมัน ทำไมลงมาเร็วจังเนี่ย อ่าเนี่ยเนี่ย อันนี้เป็นข้าวโพดกับถั่วพุ่มเนาะ เดี๋ยวผ้ายางให้เบิ่งแตงโมจากทั้งอู้นข้างหลัง เป็นแตงโม ยางพานไอ้ มักทั่วไป ข้างหลังเป็นแตงโมนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น แตงโม อืม ต้นนี้ออก ต้นนี้ออกหลายช่อมากเลยนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดช่อ ต้นนี้ยังไม่ออกเลย ต้นนี้ก็มีสี่มีห้าช่อ ต้นข้าวโพด ข้าวโพดมีแต่หนอนมากิน เนี่ย โอ้ย หนอนกินแบบ สะใจเลยอ่ะ อยู่ในตัวหนอน ขอดูตัวหนอนก่อนหน้าตาเป็นยังไง แอบอยู่ตรงไหนไม่เห็นเลย อืม นี่คือหนอนกินข้าวโพด ไม่ได้ปลูกแต่ได้กินนี่นี่ อู้ ขี้เต็มเลย ไม่ได้ปลูกแต่มากินของเรา หนอน ถั่วนี่ ต่อมาเป็น ว้าว แตงโม <laughs> แตงโมของเรา นี่ อืมติดลูกแล้วเห็นปะ เนี่ยติดลูกแล้วลูกใสๆแตงโมแตงโมแตงโม มีต้นละลูกสองลูกมีต้นละลูก นี่ นี่นะ ลูกนี่ นี่ลูกหนึ่งนะคะลูกหนึ่งนะคะ แตงโมนะคะ มีทั้งสีเขียวสีขาวแตงโมโอ้ย จะติดกี่ลูกเนาะแตงโมล่ะ <laughs> ปลูกไว้กินจ้า เหลือกินถึงจะขาย <laughs> อันดับแรกให้ได้กินก่อนว่าติ อย่าไปดูตรงนั้น ไปดูบักอึน้ำ บักอึหรือว่าบักฟิทองฟักทอง อันแตงโมนี่เปิดน้ำใส่จ้ะเนี่ย ทำร่องแล้วก็เปิดน้ำใส่นะคะแตงโม เพราะว่าดินตรงนี้มันแห้งมาก อันนี้ก็คือไม่ ไม่ใส่น้ำเลย นี่ อันนี้เป็นมะอึ มะอึนี่จะไม่ใส่น้ำเลย นี่ ปลูกแล้วก็จะปล่อยไว้ให้มันขึ้นเอง แห้งๆนี้แหละ แตงเป็นหน่วยแล้วนี่ แตงเป็นหน่วยแล้ว บ่ แตงจริงๆเป็นหน่วยแล้ว อันนี้มะอึ ฟักทองหรือว่ามะอึ เป็นดอกแล้วนะ ไม่ได้มาผสมพันธุ์ให้เลย มาสาย <laughs> มาสายผสมพันธุ์ไม่ทันเนี่ย โอ้ย โอ้ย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  สมตัวนี้จะติดไหมเนี่ย เขาปิดประตูแล้วเนี่ย นี่ผสมพันธุ์ก็คือเอาเกสรตัวผู้ เห็นไหมเอาเกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้ไปผสมพันธุ์กับ ดอกตัวเมีย โอ้ย จะเที่ยงแล้ว สมติดไหมเนี่ย <laughs> โอ้ มือเดียวเนาะ ติดไว้เลยอยู่ด้วยกัน ติดไว้เลยอยู่ด้วยกัน อันนี้ยังไม่บาน อันนั้นหกแล้ว อะไรนั่นอะไรนั่นแมงอะไรนั่นไปนอนอยู่ข้างในนั่น ออกมาได้ไหมที่รักออกมาไม่ได้เลย คาอยู่นั้นเลย โดนยาฉีดดิ อืม มีดอกนึงเดี๋ยวจะผสมพันธุ์อีก อีกด้วย อ่าขอบคุณมากๆทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ สวนน้อยๆของเรา กำลังใหญ่ เดี๋ยวพามาอัปเดตอีกที่ตอนนั้นได้เก็บผลผลิตนะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอพักเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ